ลูกโดดใส่
ลูกโดดใส่ลูกโดดใส่หมกอีปมครับผมหมกอีปม
เคยกินบ่พี่น้อง
มาเบิ่งเด้อครับผมสูตรอาจารย์ดอนครับผมบ่คือไผ
กูละ
ครับผมสิเฮ็ดให้เบิ่งจักสองหมกใหญ่ๆ นี่หมกหนึ่ง
แต่
อืม
ไปกดนอนซับเอาเถอะครับ
สับเอาข้าวเดียวปะสับเอาข้าวเดียว
จ้า
ครับผม สูตรอาจารย์ดอนบ่คือไผครับผม
จ้า
ครับโอ้หกเนี่ยจักหน่อยมาหกแข็ง
ธรรมดาเนาะ บ่ค่า
มันหกมันหก
บ่ค่าธรรมดา
เฮ็ดจักสองหมกสีใหญ่ๆจักหน่อย เฮ็ดให้คนหักการกิน มันเป็นจั่งใด
จ้า
มันสิแซ่บบ่ คิดว่า
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแล้วจะแซ่บบ่ล่ะ
มันต้อง
เคียงมันหลายไหมเคียงมัน ล่ะ
อันนี้สูตรยาแดงสูตรยาแดงหมกสมอง
จ้า
สูตรไร้ยาแดงหมกสมองเราได้ขายยุ่น
จ้า
ไม่กินฟันเจ้าใส่ได้เฮ้ย ห่วย โอ้ยมาให้ความร่วมมือเลยว่ะ <laughs> โอ้เครียดครับผมเครียด
ถึงมึงจะปม ถึงมีไก่แต่น้ำ
ครับ เนี่ยครับผม
แต่แซ่บนะ
หมกอีปมแล้วพี่น้องหมกบ่คือบ้านคือเมียงเขาเด้ครับผม ครับ
ดอกมันไก่ป่ะหมกว่า
ลูกโดด
ไม่ได้สามหมกตัวไปดอนเนี่ย
ฮะ
สามหมกนั่น
สองหมกพอ
แย่ป่ะสองหมกพอแต่
แม่น
ละ
หมกแข็งๆครับผม หมกให้ปลาดมกินน้ำครับผม
แซ่บนะ
เดี๋ยวก่อนมันน้ำใส่ต่างหาก
โอ้ยสุดยอดเลย
หามากินฟันบ่เห็นว่ะอยู่ใส่เนาะบัดนี้เนาะ
อ่ะอันคัดป่ะคัดบก
ตักมาให้แหน่ตักมาให้แหน่ โอ้ให้ความร่วมมือกันแหน่
ตามยา
แต่กินยังสิกินน้ำกัน มันเหตุจำเป็นมันก็ต้องใส่ ครับผม
พี่น้องเคยกินต้มงูสิงบ่นั่น ต้มงูสิง พอดีทีมงานต้มงูสิงมากิน อันนี้ก็ เป็นต้มคองัว แซ่บบ่งูสิง
แซ่บครับ
แซ่บบ่
แซ่บ
บ่เคยกินจักเทื่อ
เปิดฟังอาจารย์ เคยกินปะ
เอาเคยอยู่ครับ เอาก่อนได้เด้อนี่
เฮ้ย
เอาเลยดิ
บ่เคยกินจักเทื่องู
แซ่บเด้ครับ
เคยกินแต่หางงัวน่ะแซ่บบ่พุ่นล่ะ
ใหญ่บัตตศาสตร์บ่แม่นธรรมดา
ผม
งูสิงตัวใหญ่ปะใหญ่ละ
นี่ครับลองกินมึงครับ
ลองแซ่บปะ
อืม
แต่ว่าบ่เคยกินเทื่อนะงูสิง
อืม
ว่าแซ่บแต่ปิ้งล่ะปิ้งแซ่บหอมต้มเปื่อยๆแซ่บ
ปิ้งบ่เคยกินเลยครับ
น่ากินนะ
อะไรเนี่ย
อันนี้อัน
ขาคอ
ขาคองัวน่ะ ขาคองัวต้มเปื่อยๆแซ่บ
โอ้หมก
มีปมครับจ้าหมกกิ๊กปม
มีปม
ไม่เงาอ่ะเดี๋ยว
ไปกินหมูปมปะ
เป็นตาแซ่บอยู่นี่เนาะมันเป็นตะมันมันดีแม่
แซ่บแซ่บแซ่บ
หมูปมอุ้ยแซ่บคักหอมไม่ไหวละ
มันดำนี่มันมัน
หอม
ให้น้องครับผม
ผมว่าเป็นตะมันแหมมัน
หมกกิ๊บปมครับผม
เห็นตัวเอ็ดเอ็ดอยู่
กิ๊บปมครับผมแซ่บครับ
แม่นแม่นคนละ
ดำเนาะ
บ่เคยยักแก้วผม
กะจิหอมไม่ดีผมว่า
หอม
ครับผม
กระบอกโค้งปลาแดกต้อนมันน่ะ
ผู้เฒ่าเขาว่าเพิ่นว่าเพิ่นเอาไปปนปนเป็นเงานะ
ที่ไป นี่ปิ้งปลา
หอมมาก
จับลูกโดดละ
ลูกโดดแซ่บบ่บอมแซ่บบ่
โอ้สุดเท่านั้นครับ สุดเมืองฟ้าเลยมีแต่แดดกับฝนครับ
แจ้
สู่เมืองคน
หอมห้อยใส่หอยตัวนะ
มื้อนั้นหมอลำผู้ใด
ตัวไทยบ้านเฮาตัวลาวบ้านเฮา
เมื่อยครับ
นั้นก็ไปที่มื้อนั้น
พุ่นล่ะ
โอ้พอ
อันนั้นน้อยอะ
ครับ
โอ้แซ่บ
ไปกับไปเมากวนเขาอยู่
บ่เห็นมันเป็นเต้นเขายอแค่แย่เมามัน
สามล้าวไล่สวดไล่สวดห้ามพูด
บ่แม่นดอกบ่อะไรบ่อะไรแซ่บนี่ตัวคอของไว้
เสาไรต่อบอกยังบ่ได้อะ
เอาวะ
โอ้ยเกรงใจซื่อๆได้หนังไหม
กินไร
เกรงใจซื่อๆได้หนัง
ครับครับบ่ล่ะคุยเอาครับใหญ่แซ่บล่ะ
เกรงใจซื้อ
แซ่บครับ